เห็นปลายคันไหม โชว์จะมีโชว์ป๋า นี่
เชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับผมไม่เคยอำใครปากที่พูดออกไปจิตใจก็เป็นอย่างนั้นนะเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับผมแน่นอนยืนยันใจมีเธอเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่ง จะหลงไปเชื่อใครใคร ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิด อย่าเข้าใจผมผิดผิด ที่เธอได้ยินไม่จริงนะไม่จริงเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับผมพูดจาจริงจังใจจริงๆนะหวังให้เธอไว้ใจเท่านั้นนะเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับมองสิมองตากันใจที่มีให้นั้นแน่นอนที่สุด จะหลงไปเชื่อใครใคร ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิด อย่าเข้าใจผมผิดผิด ที่เธอได้ยินไม่จริงนะไม่จริง รักไม่มีหยุดรักนี้ไม่มีวันหมดรักไม่คิดกบฏจะไม่มีวันไหนสะดุดรักได้ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดก็เธอน่ารักที่สุดและไม่มีวันลดระดับ
นี่นะ
โอเคนะ
ครับเชื่อเถอะครับผมไม่เคยเกเรใครจะเซจะเปแต่ผมไม่เป็นอย่างนั้นนะเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับผมแน่นอนยืนยันใจที่มีให้นั้นเท่าเนื้อที่หนึ่ง จะหลงไปเชื่อใครใคร ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิด อย่าเข้าใจผมผิดผิด ที่เธอได้ยินไม่จริงนะไม่จริง รักไม่มีหยุดรักนี้ไม่มีวันหมดรักไม่คิดกบฏจะไม่มีวันไหนสะดุดรักได้ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดก็เธอน่ารักที่สุดและไม่มีวันลดระดับ
ลูกล้อก็โทรศัพท์ โอ้โหคันเดียวมัน
รักไม่มีหยุดรักนี้ไม่มีวันหมดรักไม่คิดกบฏและไม่มีวันไหนสะดุดรักได้ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่รุดก็เธอน่ารักที่สุดและไม่มีวันลดระดับรักไม่มีหยุดรักนี้ไม่มีวันหมดรักไม่คิดกบฏจะไม่มีวันไหนสะดุดรักได้ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดก็เธอน่ารักที่สุดและไม่มีวันลดระดับ
ครับ นี่เอาเก่าไปกัน
โอ้โห เลยซะ
นี่มันรอให้กูดีใจ ทำให้ยาแล้วก็จากไปอีกสัก
นะเฮีย ต้อง มันต้องพันงาน
นี่ สุดท้ายด้วยตัวกูเองก็ได้วะนี่
ไม่ใช่เดินกลับมาปิดพอดี
ชูเดนี่เห็นไหมโถเป็นไงน้อง ปิดท้ายแม่งเลย โชว์ดิโอ้เอาผลงานมาดูหน่อยดิ โอเคครับคืนนี้ก็ 2-3 โลเนาะน่าจะโลกว่า2 โลละอะ
ขอโทษทีครับ มาช้าไปหน่อยครับ
นี่นะ ก็เรียกว่าไม่ได้อ้อยนะครับก็เรียกว่าตีดิบกันเลยนะ สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยมหาดในยาม
โอ้โหไม่ได้เหยียบมากี่ไม่ได้เหยียบมาพัก
ขออินดี้ดูหน่อยครับ
เรียกว่านานนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้านะครับสำหรับห้วยมหาด Night Fishing โอเคครับ อย่างภาคภูมิใจ เกี่ยวคางซะด้วย เอาดิโดนโดนโดน มันต้องโดน
ตัวไม่ใหญ่ว่ะ
ไม่ใหญ่ไม่เป็นไร ยังถ่ายอยู่ ยังถ่ายอยู่นะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห แหม ตัวเดียว ครับ
ถ่ายอยู่โอเค
ก็ดีนี่
นั่นแหละ ไป go home
ปิดท้ายได้ดีเฮ้ย
เอ้ยอย่ามึงนี่โอ้โห ไอ้สุดติงกระดิ่งแมว อ่ะ อันนี้เป็นแมวป่านะครับ ทักทายได้เลยมายังไงก็ไม่รู้
คนดีๆอะ ยังมีอีกเยอะ
นะโอเคปิดกันแบบนี้แหละกู
บางทีเขาอาจจะอยู่ข้างๆเราก็ได้นะ อาจจะใกล้จน
เรียบร้อย
เขาไม่รู้ตัวก็ได้
เหรอ
ตรงนี้